ดู ทำหมันวันที่สี่นะคะทุกคน ของเด็กชายกระเพรา อ่ะ อยู่ไม่นิ่งเลยซนมากเลยค่ะ ซนมากๆเลย ซนสุดๆเลย นี่คุณนายแม่ก็เหมือนกันน่ะเห็นไหมคะ คุณนายแม่ก็ไม่ธรรมดานะคะ นะ นะ เออ พี่ด้าดิเซ็งนะคะเบื่อน้องซานต้ายังยอมเลยอะค่ะทุกคนต้า พี่ด้าก็ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนเบื่อน้อง น้องซนมากเลยซานต้า พี่ด้า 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 เบื่อน้องเหรอลูกเนอะ เนอะ โอ้ยน่าสงสารแท้ลูกตาปิ๊บๆเลยค่ะ ทำยังไงดีอะลูกน้องมันซน แล้วพี่ด้าก็ก็เบื่อด้า เบื่อไหม เบื่อแล้วจะให้แม่ทำยังไงอะลูก เอาไปปล่อยวัดหรือเปล่าล่ะเอาไหม ไม่เอา <laughs> ไม่เอาก็ต้อง ก็ต้องทนไปแม่ยังทนเลยนะ เออ น้องแต่ละองค์นี่ซนกันทั้งนั้นเลยนะด้าเนาะเนาะ เนาะ เออจัดการยังไงดีเนาะให้พี่ด้าทุกคนน้องมันซนน่ะ แล้วพี่ด้าล่ะลูกพี่ด้าซนไหม ฮะ พี่ด้าซนไหมลูก หัวหมดไหมลงไม้กวาดแม่หมดแหละกะเพราอ่ะ ซนจริงๆนะคะทุกคนกะเพราเนี่ย อ่ะล็อกพี่ต้าแล้วพี่ซาต้าแล้วน่ะ อืม อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วกวาดบ้านนี่ไม่ได้เลยนะคะทุกคน เท้าเท้าเอ้ย เอายังไงดีอะด้า วัดไปทางไหนด้า ด้า วัดเหรอ วัดเหรอ แล้วสตาร์ล่ะลูกสตาร์โซนไหมสตาร์ร้องงั่งก่อนเร็วงั่งสตาร์ร้องงั่งดิ งั่ง ต้าก็โซนแต่ซานต้าก็ยังน้อยกว่ากะเพราหน่อยนึง นี่ ทุกคน หลังทำหมันมา กินเก่งมากเลยนะคะ ทุกคนเด็กชายกะเพราปกตินางก็กินเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนตัวแน่นเลยค่ะ ตัวแน่นเลย แม่ว่ากะเพราน่าจะโตอยู่นะคะ ทุกคน โอเคโอเค ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ด้าบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บาย บายบายบ๊ายบายนะครับขอบคุณที่ติดตามครอบครัวแพนด้าแมวขี้บ่นนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ โอ้ ไอซันต้ากระโดด ได้สวัสดีครับพี่ลูก ด้า